นั่นไหมหูใหญ่นั่นเนาะ
นี่ก็
หวยใหญ่ แสดงว่ามันเป็นกินนู่นใหญ่เนาะ
เป็นอีนี่ไง เอาคือบ่มี คือบ่มีคู่
แม่นขวยมัน
เอาคือบ่มี
แม่นขวยมันบ่
ป้าบ่ได้นี่เนาะ
จ้ะ
เออนี่นี่นี่เขาจะนี่
อืมอันนั้นจังเป็นหูแท้
อืมเขาเบิ่ง
หูแท้เด้ โอ้ยข้าห่างใหม่ซะ
ยังว่าว่าอันตัว ที่ได้บ่ขึ้นค่าหักไม่ยังสิ จ้อยเท่านี้
ตัวใหญ่เด้นี่
แม่น พูดเห็นแล้ว
อ่ะตัวใหญ่อีหลีพี่น้อง
มา แม่นมีตัวเดียว
พอมันหูใหญ่เด้เนาะ
อืมอืม ตัวเดียวบ่คู่
อู้ตัวใหญ่ค่ะ
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว คู่เอ้ยคำใครมันแสบแท้ๆดิ
ไข่เต็มท้องเลย
โอ้ยเนี่ยเดียว เนี่ยเนี่ย เนี่ยคู่ เนี่ย เนี่ย ทุกคนมาได้เนี่ยนี่ ผมเรียนคู่ แถวนี้เขาไม่มีมีที่นู่นไง
โค้งไปทางใดเฮาบัด
เออเขาก็ไปนี่แหละ
ถอยบ่
ตรงเออตรงตรงเนี่ยเลย
ไป สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วเด้ปะเฮา
ตรงเนี่ยเลย
ไว้ได้บาทนี่ เฮาเฮานัดเขาไว้สิบเอ็ดนาฬิกาซุ่มเขาเสียแนวกินให้เฮากิน มื้อนี้ กับเขาวเฮาเป็น แกงขี้เหล็ก ไป แกงผักขี้เหล็กใส่หนัง แม่ครัวเฮ็ดอาหารถ่าอยู่บ้านพี่น้อง ไป กลับแล้วบ้านพี่น้อง ที่นู่นก็ได้พอได้กิน เดี๋ยว เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่พี่น้อง มาประมาณ ชั่วโมง ชั่วโมงกว่าๆ ไปกลับแล้วพี่น้อง ไปกลับแล้วค่ะกลับแล้วพี่น้อง มีบ่
บ่บ่มีผู้
อ๋อ
หัวตัวหัวตัว
เฮ้ยเนี่ย ลงก็บ่ได้
บ่มีจ้อยบ่
บ่ มันโดดสูงก็บ่มี
นี่
ตัว
มีบ่อย่าโกง
นี่ไหนมันลงบ่ได้เลยเพิ่งเนี่ยพุ่นนู่น
ได้ตัวน้อย
นี่เอาอยู่บ่นี่
โอ้ตัวสับ
ที่นู่นสิกระโปเอาโลด
เนี่ย เนี่ยน่ะเดี๋ยวคู่เดียว
ที่นู่นขี่ไก่โป
คู่เดียวมีหมู่คนเลยเนี่ย
เอาใส่มาได้ไว้
โอ้ยแม่จะได้ว่าได้เนาะ
อืม
โอ้ยแม่ก็ได้ซ้ำนี่กัน
โอ้ย
ว่าแล้ว
ว่าสิว่าขึ้นไปให้นะผัวผัวมามาโลดแล้วเนาะ
เออ เป็นจังใดของน้อย ป้าดเต็มของพี่น้อง
ผมใส่เต็มแล้ว บ่เบิดปานนี้
เต็มของ คักคัก คัก
กินบ่เบิดเป็นยังไง
กินบ่เบิดกินบ่เบิด ซ้ำสิกินนี่เนาะ
โอ้ส่งสิกินข้าวเดียวนี่เว้ย
อืม คักคักพี่น้องคัก
จะให้โตไม่รู้ เอาเก็บนี่เอาขึ้นนี่ไปเชือกเขียง
พุ่นอยู่เอาทิมไปข้างนอกพุ่น
เบิ้งเบิ้งแม่สิไปก่อน
ที่ไปทางทางแล้ว โอ้มาอัน
ไปบ่ได้บ่
เสียเสียง
ย่านเชี่ยเขียงเนาะ ไปเอาไปทางนี้ซะเถอะ
มันหาโมงกว่าแล้ว ถ้าไปขอไปไหน
เวลา
เที่ยงแล้ว
ได้เวลาสิไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินแล้วเฮา
ไปเนี่ยแล้วง่ายด้วย
แม่น
ง่ายเลย
อันนี้เที่ยมันหนา
รถป้าขึ้นไปหาเพิ่นนี่โทรหา
นี่ออกไปนี่ละให้ป้าพูดไปเอาคู่ทุกกัน
ว่าเสียขอขึ้นเนี่ยให้เสียขอขึ้นไปหาเจ้าให้ขึ้นไปเนี่ย
ผู้ที่ใส่ ที่มอไซค์มาโหลดแล้วเนาะ
จะถอยให้ไปแล้วห้องสิไปหน้าเขาเนี่ย
บ่ไกลดอกติอ้าวพักเหมาะติ้วมอนตัวนี่ แม่นบ่อย่าเหลียว
เบิด
มันได้คอยได้น้ำไปน้ำเว้ย
เก็บผักติ้วมอนไปกินกับก้อยกินนู่น อ้าว ผักติ้วมันก็มีหลายชนิดอันนี้ผักติ้วมอน
คือหูดอก
รสชาติมันสิออก สมๆส่วนผักโอ้ยรสชาติมันสิออกฝาดฝาดๆเนาะ ผักติ้วมอนนี่รสชาติมันสิออกฝาดฝาด แต่ว่าคันผักติ้วสมนี่มันสิออกสมๆเนาะ
แม่น
อันนี้กินกับ
โอ้ก้อยกุ้งไปเด้อนี่
ก้อยกุ้งก้อยกินนู่น ก้อยสมๆแล้วกินกับฝาดฝาดก้อยไข่มดแดงก็กินได้พี่น้อง
ก้อยไข่มดแดง
ผักติ้วมอน ต้นมันก็บ่คือกันเด้เนาะ
บ่แล้ว
ต้น
ต้นมันบ่มีหนามเด้
ต้นบ่มีหนาม
อืมต้นเกลี้ยงๆแต่ว่ารส
คันผักติ้วนั่นล่ะ
ดมมันเลยหอมหอม สำหรับข่อยผู้มักว่า
อืม อ่ะหอม แต่แซ่บเนาะ
ปล่อยที่นี่
อืมก้อยกินนู่น
แล้วก็นี่ตัด
ได้ระบบหัวคาเฮา จ้า จ้า
บ่ได้เอาหนังออกมาให้อืม
โอ้โหออกมาเบิ่งเลยคู่ เขาเป็นตัวเลี้ยงใจแต่เดียว
ใส่
เดียว เดียว นี่หวยขุดบ่ได้เลย มันคู่คู่ไปเอาคู่ เอาขุดบนทางที่ขึ้น ขุดบนทางที่เนาะมึงมาคู่เนาะ
โอ้
มันขุดมา ไว้นิดหน่อยนึงเลย นั่นนี่ โอ้ยลงบ่ได้เลย เนี่ย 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 โอ้ย
ต้นนี้อย่างต้นนี้หน่อยคือหากใหญ่เถอะ
โอ้ยคู่มึงเนี่ย บ่มีเลยคู่
ต้นนี้อย่างบุนี่โอ้ยนั่นเด นี่เดนี่เดนี่เด
มันเด็กก็สิตัวเดียวซ้ำตัวคู่ มันเฮ็ดบ่ได้
โอ้สอง สองตัว
ทำนี่แหละ เนี่ย บ่ได้เลยคู่เดียว เฮ้ยมึงเนี่ยบักใหญ่บักเขือเลยเดียว มันสั่งไปใหญ่คักแท้
สาม
นี่ตัวนี้แหละ
สามตัวจริง
เนี่ย บ่ได้เลยเดียวมึงเนี่ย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  เฮ้ย
ห่างไม่ห่างไง
มึงเนี่ย คู่เดียวมึงนี่ไปเลยมึงเนี่ย
ไป
เฮ้ยไปไปไป
โอ้อลังการคือสวยงามแต่เจ้
นี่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 คู่เฮาอยู่นี่นะ
ธรรมชาติสวยงามเนาะพี่น้อง
ไม่ต้องไปจ้าง
อืมอันนี้ผักติ๋ว ติ๋วสม หวยแท้หรือจังได
คนมือกันนะคู่ ห้องมือกัน เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย นี่นี่ นี่ นี่คู่ นี่ นี่ ยอบ่ได้เลย
มีบ่โอ้ มีอยู่พี่น้อง
ยอบ่ได้เลยคู่ยอบ่
ห่างไม่หลาย
นี่ เฮ้ยนี่ นี่นั่น ยอได้มึงเดียวเลยยอได้ตัวนั้น นี่ เฮ้ย โอ้ มาได้คู่มึงไง แต่งึดเนาะมาสร้างเป็นเด้ เนี่ยคู่ มาได้เลย โคตรมันจะนาย เป็นแบบเพื่อนนี่
ไปต่อพี่น้อง ไป
เพื่อนนี่นั่นคือห้องอยู่หัน
ไปต่อ
เอาไปกิน อืม
นี่จะห้อยค้นกลแต่ปีกายจน
อืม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 
อ่าขุมเก่าเขา
ลูกยายบ่ได้เมื่อน้ำเฮา
แต่ปีกายจ้าเพิ่นสิ
สิไปหาผัวบ่
เพิ่นสิไปหน้าเพิ่น
ผู้ผู้คอยมาด้วยจะส่งเที่ยวเด้อ มีส่งเที่ยวอะไรอยู่เด้อ
จ้า อันนี้คืออะไรนี่ มันนอนหรือเปล่านี่
ถ้าเป็นลูกเป็นเล่าลูกเขาสิบ่ให้ไปเด้
<laughs> เออ นี่มันนอน
ภาษาไปฟ้องกับไทยให้เที่ยก็สิไป
มันสิแล้วห่อเขาไปส่งเพิ่นบ่
รู้แต่คนแล้ว แจ้งข้อของใส่ไอ้สายสินเรียบร้อย ไปใช้เงิน รถมารถแบบนี้กิน
<laughs>
ตัวว่ามาน้ำเย็นหูค่ะ เอากันถึงมามาจังไหนข่อยขี่มอไซค์มาผู้เดียวขี่รถมาเลยเหรอ
ออกมาแล้วพี่น้อง นี่ ผลงาน ผลงานมือนี่หมานหมานพี่น้อง เวลาเจออยู่ เป็นทีมงาน ไปกลับแล้วพี่น้อง กลับแล้วจ้าไปแล้วพี่น้อง
เบิดบาทแพงก็กินมาเบิดบาท
หลายคักหลายแนวนี่ป้าดสิโต
นั่นทองลูกหลานนั่นก็ได้เฮ็ดกินพากันเฮ็ดกินเบิดเลย
กินนู่น
ว่ามันหลายบ่
หลายคักพี่น้อง
อืมกินป้ามเลย
เดี๋ยวสิก่อยไปที่นี่
บ่บ่หลายดอกไปที่อยู่หมู่เก่าอีหนอไปใส่เลยอีหนอ
อืม
นี่นะ
อยู่น้ำผัวเพิ่นบ่ไม่ใส่บ่
มันหันให้ ว่ามาทีนึงเหรอ
ได้หนอ
โหดเนาะอ่ะมา
มาลูกมามึงก็ซอย
ก้อยบัน